คลิปนี้จะเป็นเทคนิคการฝึก Ring Muscle-up นะครับ หรือว่าการ Muscle-up ด้วยห่วงยิมนาสติก หลังจากที่ผมลงตารางฝึก Muscle-up ด้วยห่วงไปแล้วนะครับในตารางฝึกเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าท่าหลักๆที่จำเป็นที่จะต้องฝึกเพื่อจะก้าวไปสู่ Ring Muscle-up เนี่ยก็มี ฝึก Pull Up ด้วยห่วงนะครับ ฝึก dip ด้วยห่วง ฝึก dip support straight arm support ด้วยห่วงยิมนาสติกนะครับ แล้วก็ ฝึกการ transition ระหว่าง pull ขึ้นไป push สิ่งที่ผมแนะนำว่าอยากจะให้เพื่อนๆมีก็คือตัว ป้องกัน ไอ ถุงมือลักษณะคล้ายๆถุงมือเนี่ยป้องกัน ฝ่ามือของเราจากการฝึก เพราะอะไรถึงผมต้องใช้ตัวนี้เพื่อนๆที่อยู่ในเฟซผมนะน่าจะเคยเห็นว่าผมเคยลงใน story ส่วนตัวนะครับ ว่าหนังมือของผม เปิดเนื่องจากผมฝึกไอห่วงยิมนาสติกนี่แหละ เพราะว่าการวางมือของการฝึก ring muscle-up เนี่ย เราจะต้องวางมือแบบ false grip เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าวางมือแบบ false grip เป็นไง อย่างแรกที่ควรจะมีคือไอตัวป้องกันฝ่ามือแบบนี้ และตัวที่ 2 คือ ปลอกแขน หรือจะใส่เสื้อแขนยาวในการฝึกก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่า เวลาขึ้นไป ในตำแหน่ง dip เนี่ย ในท่าที่เป็นการดันโดยการใช้ห่วงเนี่ย ไอตัวเชือก ที่อยู่ตรงเนี้ย มันจะมาสีกับแขนของเราบริเวณนี้ เดี๋ยวผมให้ดู ไม่รู้ว่าจะยังมองเห็นอยู่หรือเปล่า อันนี้จะเป็นรอยแผลเป็นที่เกิดจากการสีของห่วง เวลาขึ้นไปสู่ท่า dip หรือแม้แต่ท่าฝึกวิดพื้นด้วยห่วง มันก็จะสีแขนท่อนแขนเรานะครับ ซึ่งถ้ามันสีจนเป็นแผลเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคต่อการฝึกใน session ต่อไปแน่นอน ป้องกันไว้ดีกว่า คราวนี้มาสู่การฝึก muscle up ด้วยห่วงนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย สำหรับคนที่ยังทำไม่ได้เลยนะ ผมแนะนำให้ set up ตำแหน่งของห่วงเนี่ย ระดับความสูง ให้อยู่ บริเวณรักแร้ของเรา ความสูงของห่วงเนี่ยให้อยู่บริเวณรักแร้ของเรานะครับ ทั้งสองข้างให้เท่ากัน แล้วก็ ระยะห่างของห่วงทั้งสองอันเนี่ยควรจะอยู่ ประมาณหัวไหล่หรือกว้างกว่าหัวไหล่นิดหน่อย หลังจากนั้น ในการเริ่มฝึก ดึงข้อเนี่ย เดี๋ยวจะให้เอาบริเวณเนี้ย สันมือที่อยู่บริเวณข้อมือตรงเนี้ยวางพาดไปบนห่วงแบบนี้ แล้วก็กำห่วงแบบนี้ เนี่ยที่ผมบอกว่าวางมือแบบ false grip ที่มันทำให้หนังมือของผมเปิด โอเค เวลาเราวางมือแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ฝึกดึงข้อขึ้นไป ให้เวลาดึงขึ้นไปเนี่ยพยายามดึงให้สูงขึ้นมาบริเวณรักแร้ของเรานะครับ ให้รักแร้ของเราเลยห่วงขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันจะง่ายต่อการ transition ไปสู่การ push แล้วก็เทคนิคที่ 3 นะครับ เวลา pull up ขึ้นมาเนี่ย pull ขึ้นมาให้มือสองข้างเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ลักษณะนี้มันจะทำให้ pull ง่ายกว่า ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้นะ เราจะไม่ pull แบบนี้ แบบนี้จะยากสำหรับมือใหม่ มือใหม่เนี่ยให้ pull ขึ้นมาโดยมือสองข้างอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ แล้วก็ push ขึ้นไป อันนี้เป็นเทคนิคที่ 3 ส่วนเทคนิคที่ 4 เวลาขึ้นไป straight arm เป็น straight arm dip support แล้วเนี่ย ให้ทำการ ring turn out ให้มืออยู่แบบนี้นะครับ ก็เทคนิคในการฝึกที่ผมบอกไปก็จะมีทั้งหมด 4 เทคนิค 1. วางมือแบบ false grip 2. ให้ high pull up pull up ขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้มือของเราเนี่ยอยู่ต่ำกว่าบริเวณรักแร้ 3. ตอน pull up ให้มืออยู่ในลักษณะใกล้กันแบบนี้ มันจะดึงขึ้นมาง่ายกว่าและดึงได้สูงกว่า แล้วก็ 4 ตอนขึ้นไปอยู่ตำแหน่งสูงสุดแล้วนะครับ แขนตรงให้ทำการ RTO หรือว่า Ring Turn Out ให้ห่วงอยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่คือ 4 เทคนิคของการทำ Ring Muscle Up ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคนที่ไม่สามารถจะ transition ระหว่าง pull ขึ้นมา push ได้เนี่ย ก็ใช้วิธี jump muscle up หรือว่าเป็น negative muscle up นะครับทำได้เหมือนกันเมื่อเรา set up bar อยู่ในตำเอ๊ะ set up ห่วงอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วเนี่ย เท้าของเราอยู่กับพื้นเราจะสามารถใช้ขาช่วยในการ jump ได้นะครับ jump muscle up ด้วยห่วงยิมนาสติกนะครับ ก็วางมือแบบ false grip ย่อลงไป พยายามดึงขึ้นมา แล้วก็ดันขึ้นไป ก็จะเป็นการ jump muscle up ด้วยห่วงยิมนาสติกนะครับ